สวัสดีครับ อยากแคมป์รีวิวไม่ได้ไปแคมป์แต่ขอรีวิวของนะครับ วันนี้เราจะรีวิวอะไรเรามาดูกันนะครับ ชิ้นแรกที่อยากจะรีวิวนะครับ เป็นพัดลมตัวนี้นะครับ เป็นพัดลม ใส่แบตเตอรี่ พัดลมตัวนี้นะครับ ใช้แบตเตอรี่ นะครับ ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับ สองก้อน โดยตัวนี้นะครับจะแถม แบตมาให้สองก้อนเลยนะครับ แต่ว่าแบตคุณภาพน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ คือตัวนี้สามารถใส่ก้อนเดียว ก็หมุนได้นะฮะ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยหันไปในทิศทางเดียวกัน คือต้องการเพิ่มมิลลิแอมนะครับ ไม่ได้เพิ่มจำนวนโวลต์ ตัวปุ่มสวิตช์เนี่ยครับ สวิตช์เนี่ยสามารถเปิดได้ห้าระดับ นะฮะห้าระดับนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลา เปิดปิดได้นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับ ไฟกระพริบสองครั้ง นะครับ ครั้งที่สามนะครับ ไฟกระพริบสามครั้งนะครับ แต่จำไม่ได้ว่าระยะเวลามันใช้เวลา เท่าไหร่นะครับ จุดเด่นตัวนี้นะฮะ สามารถเสียบ power bank แล้วใช้ได้เลยนะฮะ โดยที่ ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะ สายชาร์จก็จะเป็น สายแบบไมโครนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ไฟเขียวขึ้นนะฮะ กดปุ๊บ หมุนเลยเห็นไหมฮะ ใช้ได้ ตรงฐานนะครับ เป็นตัวหนีบ เป็นตัวหนีบ นะฮะ สามารถหนีบกับโต๊ะเก้าอี้ได้นะฮะ หนีบกับกระเป๋าก็ได้นะฮะ แล้วก็มีรูไว้ ห้อยนะฮะ ห้อยตะขอห้อยตะกร้าอะไรก็ว่าไปนะฮะ สำหรับแบตเตอรี่นะฮะ ที่เขาแถมมาให้มันจะเป็น หัวนูน นะครับ หัวนูนนะฮะ ถ้าจะซื้อแบตสำรองนะครับ ดูให้ดีนะฮะ อันนี้หัวปาด ปาดเรียบนะฮะ เวลาใส่แล้วเนี่ย ใส่ท้ายเนี่ย มันไม่ทำงาน ไม่ทำงานนะ เพราะว่าหัวมันไม่ถึงสะพานไฟตรงนี้นะฮะ สำหรับราคานะครับก็สองร้อยกว่าบาท ดูได้ตาม Shopee Lazada TikTok นะฮะ สองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อย อยู่ที่ว่ามีโปร flash sale หรืออะไรนะ ลองไปเลือกดูกัน